สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดี 28 พฤษภาคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลยังคงพอมีความน่าสนใจ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกเอเชียนะครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับของศึกฟุตบอลโยคารีรีกาเติร์กเมนิสถานนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโคเปดักเปิดบ้านพบกับอัลตินอาซีนะครับโคเปดักตอนนี้รั้งอยู่อันดับ3นะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเริ่มตกลงนะครับ5 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้2ครับแสดงเห็นนะครับว่ามีความไม่แน่นอนนะครับในการเล่นวันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางจ่าฝูงกับอัลตินอาซีซึ่งเกตบอลเนี่ยถือว่าเป็นทีมเบอร์1ของประเทศนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้นครับจนตอนนี้กลับมารั้งอยู่จ่าฝูงครับสถิติเก่ายามเจอกันเนี่ย7เกมนะครับทางอัลตินอาซีเนี่ยก็ข่มค่อนข้างชัดเจนครับเจอกันมาทั้งหมด7เกมเนี่ยอัลตินอาซีชนะ6นะครับเสมอ1ไม่มีแพ้ครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยมักจะยิงขาดได้อยู่เสมอนะครับวันนี้ครับแม้จะมาเยือนนะครับแต่ผมมองว่าอัลตินอาซีเนี่ยอย่างที่เรียนไปกำลังมั่นใจครับรั้งจ่าฝูงแล้วก็ตอนนี้พวกเขากำลังไล่บี้ลุ้นแชมป์กับทางอาหารอยู่เพราะฉะนั้นดูแล้วเกมต่อเกมเนี่ยไม่น่าพลาดครับที่สำคัญครับอัลตินอาซีเนี่ยสดมากกว่านะครับหลังจากเกมลีกล่าสุดเนี่ยพวกเขาถูกเลื่อนออกมาวันนี้ครับมาเยือนด้วยกำแพงครับที่เป็นต่อ 0.75 มองว่าอัลตินอาซีครับที่ครบเครื่องมากกว่าแล้วก็เกมรุกเนี่ยหวังผลได้สุดท้ายครับมีโอกาสบุกเก็บ3แต้มได้สูงครับแล้วก็เผลอๆเนี่ยมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ทางอัลตินอาซีนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ